ผมเช่ากระต่ายมาแพงมากสมัยนั้นผมอยากได้
เป็นกระต่ายไง
กระต่ายเหมือนขุนมะพร้าวเนี่ยแต่ว่าลงคาถาเต็มตัวเลยแล้วก็มาชนกันฟันกระต่ายนี่หักหมดเลยนะ
ฮะ
แล้วแต่ของอาจารย์ปานเนี่ยผมตามไม่ได้รู้ป่ะผมตามกระต่ายอาจารย์ปานมา20 ปี20 กว่าปีด้วย
ครับ
ก็บอกว่าตอนนั้นกระต่ายอาจารย์ปานไปอยู่ที่หลวงพ่อเล็ก วัดประดู่เรียง
ครับ
ผมตามไปวัดประดู่เรียงก็ไม่ได้ก็บอกว่ามันออกไปแล้วทีเนี้ยแต่ผมมันไม่ได้กระต่ายของอาจารย์นำไว้
แล้วเสกยังไงอ่ะกระต่ายตั้งอยู่แล้วก็ชน
ก็เสกไอ้ชนกันเลย
ไม่มีเชือกไม่มีอะไรดึง
ไม่มี
เสกแล้วชนกัน
ชนกันเลย
ชาวบ้านเห็นประลองกันอย่างนี้เลย
โอ้โหเห็นเลยโกตงโกติ้นเห็นหมดเลยโกติ้นยังถามว่าผมไปเอากระต่ายมาได้ยังไง
ฮะ
ทุกคนเห็นหมดสมัยก่อนก็ใช้วิชาแบบนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วเวลาวิชาเวลาเขาเรียนกันมาเขาก็เลยเหมือนกันประลองอะไรแต่ว่า
ครับ
มันไม่ใช่เชิงประลองแต่เขาแบบเหมือนว่าพอเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีแบบกู้มาช่วยกันอะไรประมาณเนี้ย
เอาแล้วเขาประชันกันทำไมอ่ะร้อนวิชากันทั้งคู่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ร้อนคือปกติอาจารย์ปานก็เรียนวิชาก็จะร้อนในที่บอกไง
ครับ